เช้านี้นะคะมีเจ้าประจำ
สวัสดีค่ะ ข้าวเช้าค่ะวันนี้ มีผัดหมู แล้วก็มีต้มแซ่บ ปลา หมูกรอบ ไข่ต้ม
ต้มยำมะตูมนะ อร่อย
อร่อยไหมคะ
เจ้านี้อร่อยเขามีน้ำซุปสูตรเขา
อืม ขาดไม่ได้ ข้าวจี่
ต้มปลาทูก็อร่อย
ผัดพริกแกงหมูกรอบ
ปลาทูต้ม เอามาซดน้ำ
ชิมพริกมาเลย
ใช้ได้ หอมกะเพรา
เขาใส่กะเพราด้วยเหรอ
ข้างล่างเป็นกะเพรา
มาทานด้วยกันนะคะวันนี้ข้าวเช้าก็
หลายเรื่องอยู่นะ3อย่าง
ไม่ได้มีอะไรมากนะคุณแม่เขาไปซื้อมานะคะ
เจ้าประจำ
เจ้าประจำ ส่วนมากข้าวเช้า
เขาทำอาหารใช้ได้
ไม่ค่อยได้ทำนะคะ วันนี้วันที่1นะคะ วันเฮงๆของเรานะคะวันนี้นะ หวยออก ขอให้ทุกคนโชคดีถูกหวยกันนะคะ ถูกหวยรวยลอตเตอรี่กันนะคะวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนถูกหวยรวยลอตเตอรี่กันนะคะมีเลขเด็ด ช่วยบอกด้วยนะคะ ใครมีเลขเด็ดช่วยบอกด้วยนะคะ
บอกก่อนบ่าย 2นะ
<laughs> เดี๋ยวจะซื้อเลยค่ะถ้าบอก เพราะว่าโบวี่ไม่มีเลขเลยงวดนี้ ซื้อมั่วไม่เคยถูกเลยค่ะ ซื้อตลอดแต่ไม่เคยถูก
ไม่ว่าถูกหวยหลายงวดนะ
ใครมีเลขเด็ดช่วยบอกหน่อยนะคะ สวัสดีวันหวยออกค่ะ
เอาช้อนกลางไปซดเฉย
ชอบกินข้าวจี่
ใบกะเพรา
อร่อย
150หมดเนี่ย พูดถึงเขาก็ไม่ได้ขายแพงนะ
สามอย่างเหรอ
ข้าวด้วยไงแล้วก็ไข่อีก2 ฟองไง
ทั้งหมดนี่เลยนะ
150 บาท
อืม ไม่ถูกอืม
ขายถูกนะ ขนาดซื้อเจ้าที่คลองจันทน์อย่างเงี้ยเป็น200อ่ะ ในตลาดอ่ะ
คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะคะ ขอปิดไปก่อนนะคะ ฝากกดติดตามช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ